สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ก็ฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำปรับตัวรุนแรงนะคะ ทำให้ภายหลังจากที่มีข่าวของบริษัทโมเดอร์นาค่ะ ที่ได้มีการประกาศความสำเร็จของผลการทดลองวัคซีนในขั้นตอนที่สามนะคะ ที่มีประสิทธิภาพมากถึงนะคะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ทางด้านบริษัทโมเดอร์นานะคะ ก็มีจุดแข็งค่ะมากกว่าบริษัทของไฟเซอร์นะคะ ซึ่งก็สามารถเก็บวัคซีนนะคะ ได้ในอุณหภูมิที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ เป็นระยะเวลา สามสิบ วันค่ะ ในขณะที่บริษัทของไฟเซอร์นะคะ จะต้องเก็บกับวัคซีนนะคะ ในอุณหภูมิถึงติดลบ เจ็ดสิบ ถึงลบ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักลงทุนก็ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ รวมถึงการขัดขวางการโอนอำนาจนะคะ เปลี่ยนผ่านตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ทำให้อาจจะมีความล่าช้าต่อการ ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เพื่อที่จะเยียวยาผลกระทบโควิดนะคะ รวมถึง การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสำหรับคืนนี้นะคะ สหรัฐมีการเปิดเผยยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำค่ะ คาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ทั้งนี้ราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มที่แข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นหกพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ เฟซบุ๊ก ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ